ช่วยกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บาย คอมเมนต์แรกนั่นก็คือหนูอยากให้พี่ลองใช้เรือสีรุ้งกับเรือรถไฟ ดูหน่อยให้ดูหน่อยค่ะได้เรือสายรุ้งใช่ไหมเรือสายรุ้งรู้สึกจะเป็นเรือยูนิคอร์น ถามว่ามันน่าจะรอดได้ไหมไม่รู้กับเรือรถไฟ เอาเรือสายรุ้งก่อนแล้วกันยูนิคอร์นอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง มา เรือยูนิคอร์น <coughs> ดูดิว่าจะรอดหรือเปล่า โอเคมาแล้วเรือสายรุ้งเราก็นั่งที่คนขับไม่ใช่อันนี้ อ่านี่ <laughs> เรือสายรุ้งมันจะรอดอะไรวะ คือมัน <laughs> มันแย่มาก คือมันช้าแต่ช่างเถอะ เนี่ยดูดิโอ้ ไปยังไงเนี่ย ไปอ่าฉลามคือไม่แคร์อะไรแล้วฉลามมันแหลกผมก็จะไปยิงเลยกัน วิธีเอาตัวรอดชนะเลย วิธีของผมก็คือฆ่าฉลามให้ตายเลยจะได้จบๆไป โอเค นั่นแหละฉลามจะได้ตายเร็ว เพียงแค่เห็นฉลามแหลกเราก็แค่ว่ากันไปหาแล้วเราก็ยิง เรียบร้อยเห็นไหม easy โอเคมา เราเรือยูนิคอร์นมาแล้วซึ่ง <laughs> ดูดิ ขับลำบากมากเลย แนะนำว่าอย่าซื้อเลย ใครอยากซื้อก็ซื้อไปนะแต่ผม ซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ค่อยขับอ่ะเพราะว่ามัน พูดตรงๆในความคิดผมอ่ะมันกากมาก โอเค ก็เนี่ยดูดีการขับแนะนำนะถ้าจะเอาตัวรอดอ่ะก็คือเราแอบเอาเราไม่ต้องขับหรอกเพราะว่ามันมันอย่างที่บอกมันกาก เพราะฉะนั้นเราแอบเอาก็พอ มา แอบแอบ ขับยากมากขับยากจริงๆ ไอ้อย่าเรือยอชอย่าชนเกลือขอร้อง โอเคแอบตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน อย่านะอย่ามาชนกูนะ ไปไกลๆไม่ต้องมาจอดโชว์เรืออย่าให้ต้องโชว์ไททานิกด้วย เออไป ไม่ต้องมายุ่งหรอกเอ๊ะ ฉลามแหลกหรือเปล่ารู้สึกว่ามันไม่ยอมมาสักที เหมือนจะใช่ นั่นผมไปฆ่าเลยหรือไม่ เห็นไหมว่ามันขับยากมากเนี่ยนะผมเลี้ยวนิดเดียวเอ้ย คือเลี้ยวอ่ะมันก็ เห็นไหม มันช้า มันจะหนีฉลามอะไรทันเนี่ย คือถามว่าควรจะซื้อไหมก็ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ จะเห็นว่ายูนิคอร์นมันสวยก็ซื้อไปแถมมีเอฟเฟกต์ใส่รุ้งด้วย แต่ว่า <laughs> ผมไม่ใช้บอร์ดแล้วไง อ้ายขับยากมาก ยากจริงๆ เออ ผมว่าจะชนะสองรอบแล้วเนี่ย เพราะว่าฉลามไม่มากินสักที ไอ้ย ฉลามอยู่ไหนอ่ะ อ่าโอเค ไอ้ เรือขับยากมาก แน่ ดีจริงๆนะ ขับยากจริงๆ โอเค ดูดิฉลามอยู่ไหน ผมว่ายน้ำเล่นก็ได้มั้ย ฉลาม ฉลามอยู่ไหน ฉลามเฮ้ย ฉลาม ฮะไม่อยู่อีก ไม่รู้หายไปไหน วัยรุ่นจะเซ็งมากเลยเอาจริง อันนี้ไม่รู้มันคือผมเอาผมบอกให้นะ ผมหายใจแบบไม่จำกัดคือผู้เล่นทั่วไปคือไม่ได้ซื้อถังออกซิเจนแบบที่อยู่ข้างหลังผมอะ ไม่เห็นหรอกเพราะว่าปืนมันนี่ไงถังออกซิเจนไอ้เหลืองๆเนี่ย มันทำให้หายใจ infinity ไงอย่างที่ผมบอก ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยหายใจไม่จำกัดแถมดีแต่ว่ายังไงฉลามก็เห็นเลือดอยู่ดี ไอ้ที่ผมว่ายเร็วอยู่นิดนึงก็คือเนี่ยตีนกบ ตีนที่อยู่ตรงตีนเนี่ยอ่าใช้เขี้ยวเท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวนะ เราเข้าเรื่องนี้ก่อนน้องบอกอะไรนะเรือยุนอ่าเรือสายรุ้งกับเรือรถไฟใช่ป่ะได้ได้ โอเคเหลือยี่สิบหกวิชนะฟรีๆเลยเหรอ อะไรมา ชนะอีกแล้วเหรอง่ายมากเลย ง่ายจริงๆอืม เฮ้ย มันจะชนะอีกแล้วเหรอเอาจริงดิ เรียบร้อยจบเกม easy มาก easy จริงๆ เอ้ย โอเค เรือต่อไปเลย เรืออ่ารถไฟให้ดูหน่อยได้ เดี๋ยวจัดให้ โอ้ มีสมบัติมาซะด้วย แต่ไม่เอาอ่ะ คือเกรงใจ ไม่อยากได้ คือผมมีเขี้ยวเยอะแล้ว <laughs> ผมจะเอาสมบัติเพื่อ คือมีเยอะแล้วก็ไม่ต้องหรอก ไหนดูซิ เรือรถไฟ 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 นี่ไง เรือรถไฟ ปูนปูนฉึกฉัก ใช่แล้ว <laughs> โอเค เออ ใช่ แล้วมีเรื่องหนึ่งผม ขี้เกียจเก็บของขวัญใช่ไหมครับ คือผมตอนแรกผมก็อยากได้ แต่ว่ามัน <laughs> ไม่อยากเก็บคือมันยากเนี่ย ไอ้ฉลามทองเนี่ยก็ เห็นว่า เอ้ย speed มันได้แค่นี้ใช่ไหม รู้สึกฉลามไดโนเสาร์ speed เยอะกว่าเนี่ย เยอะกว่าฉลามทองนะจ๊ะ ผมก็เลยใช้ ฉลามนี้แล้วกัน ไม่ต้องใช้ฉลามทอง โอเคมา เรือรถไฟ ครับ เนี่ย รู้สึกมันนั่งได้หลายคนเลยเนี่ย โอ้โห นั่งข้างหลังได้ แล้วกด กด H อ๋อ ลืมไปว่าเสียงเกมไม่ดี โอเค ก็ขับเร็วอยู่ ได้แค่นี้แหละ ความเร็วมันได้แค่ร้อย ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบหกเมื่อกี้ ถ้าทางตรงอะนะ ทางเลี้ยวเนี่ย คือเวลาเลี้ยวมันจะ มันจะลด อ่า ลดความเร็วลงด้วย นั่นแหละ รู้สึกว่าถ้าเรา อ่า รถไฟนี่คือ ถ้าเกิด ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะ ว่าถ้าเกิดนั่งหลายคนอ่ะ มันจะน้ำหนักเยอะหรือเปล่า มันเกี่ยวที่น้ำหนักด้วยแหละ แต่รถไฟเนี้ยคือนั่งได้หลายคนจริง ถ้าคุณมีเพื่อนเยอะก็น่าจะดีอ่ะ แบบสนุกสนานเลยอ่ะ แต่ว่าถามว่าหนีฉลามได้ไหมก็ หนี หนีไม่ค่อยได้อ่ะ ฉลามก็กด กดกระโดดมันก็พุ่งไปแล้วอ่ะ พุ่งมันกินอ่ะ งับเลยอ่ะ เอาจริง เฮ้ยฉลามแรงแล้ว อย่างนี้ต้องฆ่าให้ตาย คือเวลาผมเห็นฉลามแหลกปุ๊บ อยากจะฆ่า ไม่รู้ทำไม หมั่นไส้ มามามา เอ้ย ไปไหน มานี่กัน มานี่กัน โอเค ตาย ทำไมปุ่มมันเซิร์ฟเวอร์นี้มีแต่คนเขาแหลกวะ เล่นเป็นฉลาม โอเค ตาย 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 เนี่ย ผมเป็นคนอะไรไม่รู้ เห็นฉลามแบบปุ๊บอยากจะฆ่ามัน โอเค ง่ายมาก <coughs> ได้เด็กรอบเนี่ย รู้สึก มันง่ายเพราะฉลามทุกคนคือ ทำไมรู้สึกเซิร์ฟเวอร์เนี้ย คนเล่นฉลามมันชอบแหลกอะ อยากจะรู้จริงๆ อะไรนะ ไม่ต้องอีกรอบแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะ เรือสายรุ้งกับเรือรถไฟ เอาไปคิดเองแล้วกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ว่ารถรถไฟอ่ะคือซื้อไม่ได้ มันต้องเป็นอีเวนต์แบบว่าเก็บของขวัญแล้วได้รถไฟมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะเพราะว่ารอบต่อไปคือเรือไททานิกทุกคนเข้า ก็จบการทำตามคอมเมนต์แล้วกันบาย